อ้าวสายจอนเดียร์สายจอนเดียร์รถปี61นะครับ สายจอนเดียร์รถปี61ตัวนี้รุ่น 5055E นะครับ เดิมๆดู มีรอยซึมครับ ยังไม่ได้เก็บใช้งานกันอยู่ดันกันอยู่ อยากให้เก็บงานส่วนไหนเก็บให้ได้ หลังคามีดันหน้าพันหลังนะครับอุปกรณ์ดันหน้าพันหลัง รอยดินอยู่นี่ก็คือใช้งานกันอยู่นะครับ ดันดินกันมาเลยดันดินกันมาเลย ยังไม่ได้เก็บงานนะฮะ เดิมๆ ไปดูดิ กี่ชั่วโมงแล้วเปิดยังไงกุญแจพวกนี้ ไม่กล้าเปิด ถังน้ำมันอยู่ด้านหลังนะครับรุ่นนี้ สภาพลุยงานยังไม่ได้ล้างได้เก็บเลยนะฮะ ผานสามใหญ่ๆ เอกสารพร้อมครบเลยนะครับ สนใจยังไงโทรสอบถามได้นะครับเบอร์โทรใต้คลิปเลยที่ตั้งเราอยู่ที่ นะครับอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี สายจอนเดียร์นะครับรุ่น 5055E สภาพด้านข้างประมาณนี้ ตัวนี้นะครับ ปี61นะครับอยู่ที่ 455,000 บาทราคาเปิดไว้อยู่ที่ 455,000 บาท 455,000 บาทเบอร์โทรใต้คลิปนะครับที่ตั้งเราอยู่ที่อำเภอบ้านผือนะครับสนใจไงโทรสอบถามได้เลย โอเค ขอบคุณที่รับชมติดตามนะครับ มีลำตัวนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะครับคันนั้นก็ไปแล้วติด มัดจำไปแล้ว ที่ว่างอยู่ คันนี้ครับ โอเคขอบคุณครับ